กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองแล้วก็ฉลามนะครับ ในวันนี้เรามาเล่นแบบ Dino Wold Mobile นะครับ แล้วในวันนี้เราก็ มาดูอัปเดตใหม่ของ Dino Wold Mobile ครับ ไม่ได้เข้ามานานเลยมาดูกันที่เขามีอะไรเป็นแบบไหน ดูส่วนนี้ก่อนไม่น่าจะมีอะไรมากนะแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือตรง ตามอ่ะมันมีตัวอัปเดตมานี่ ตัวนี้อัปเดตมาครับตัวหนึ่งตัวนี้ ตรงนี้เป็นชื่อว่าอะไรเนี่ย Raptor อะไรสักอย่างเนี่ย แต่มีตัวก็เพิ่มมาเยอะเหมือนกันอ่ะ อ๋อมีอะไร โอเค เราเข้าไปดูกันดีกว่าตัวใหม่เป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลยจะให้เจอเดียวสองตัวใหม่แล้ว มาอัปเดตหายไปนานแล้ว มาดูกันสิอุ้ยเจอเพื่อนเราด้วยว้าวอุ้ย ตัวทำสวยเหมือนไอตัวนั้นหรือเปล่าวะ ไบโอโคลดอนหรือเปล่าวะตัวนี้ ใช่ปะเหมือนตัวนั้น ไม่รู้มันคือคนละตัวกันหรือเปล่ามันคือตัวเดียวกันหรือเปล่านะไบโอโคลดอนกับ ไอตัวเนี้ย แต่น่าจะตัวเดียวเลยจากสภาพเนี่ยสวยนะ ลงเลย เสียงเป็นยังไง ฮะเสียงหน่อยอะ โอ้ยสวยอะมีเพื่อนด้วยโอ้มีปลา จังหวะนี้ทำงานดีครับไม่รู้จะทำไง ไปแดกมันก่อนแล้วกันไปลุงมันเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ นี่มันไดโนเสาร์ที่อยู่ใต้น้ำนั่นเหรอ ที่จริงมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ใต้น้ำนี่มันไดโนเสาร์ที่มันว่ายมาได้หว่าเราไม่สนพวกเราลุมมันย่า ลุมมันเลยลุมมันโอ้แม่งว่ายโคตรช้าเลยฮะ ตัวนี้เท่นะแต่ติดข้อเสียอย่างนี้แม่งว่ายช้า เผื่ออาจจะช้ากับเนสซี่ด้วยซ้ำ คือมันจัดเรียงเหมือนหมู เนสซี่ไม่รู้มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะ แต่ดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะใช่ ดูหน้าจริงๆนี่ โคตรเท่เหมือนโมซาซอรัสนะ ทุกคนว่าไหม เหมือนโมซาซอรัส ทำไมกดตรงนี้ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียง แสดงว่าเขายังไม่อัปเดตเสียงมาใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเขาอัปเดตเสียงมาผมน่าจะลองสักหน่อย ระหว่างนี้เล่นตัวนี้ก่อน ตัวสีมันเปลี่ยนสีได้ไหม อ๋อเพื่อนเรา จากนี้พวกเรานี่เยอะนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า ตัวฟรีไง มันเป็นตัวที่แบบว่ารอเวลาไม่กี่วินาทีมันก็ได้นะ มันเปลี่ยนสีได้ปะวะ มันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับทุกผู้ชม โอ้เปลี่ยนตรงลายมันเฉยๆใช่ไหมเออว่ะเปลี่ยนตรงลายมัน เอาลายนี้ดีกว่าดีสวยดี ไปไปไปกัน let's go let's go ครับทุกคน นี่อ่ะตัวมันสวยอ่ะ เออ คือมันตัวมันเท่ดีเออผมชอบตัวนี้เลยอ่ะ ตัวสวยแบบติดตาเลย เออลองขึ้นบกจังเลย คือถ้าขึ้นบกอ่ะ ไม่ได้ว่าหรอกแต่ถ้าขึ้นบกเนี่ยมันแบบว่ามันจะมีค่าความแบบว่าเหมือนแบบว่าตัวมันจะขาอากาศนะเห็นไหมไอ้หลอดสีฟ้าโมสักอย่างเนี่ยโม is to อะไรสักอย่างเนี่ย มันจะเป็นค่าความชื้นในตัวเรานะ ถ้าค่าเนี่ยหมดปุ๊บคือเราตายหายอะตายปุ๊บทีเลยเราไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปสำรวจ บนบกเลย คือเมื่อก่อนอะก่อนที่มันจะมีพวกเนี้ย ก่อนที่มันจะอัปเดตใหม่ map ใหม่แบบ คือเมื่อก่อนนะมันสามารถขึ้นไปบนบกแบบว่า infinite คือแบบว่าไม่มีวันตายอะแต่อันนี้เขาอัปโหลดหลอดนั่นมาไงก็ เฮ้ยแต่หลอดมันขึ้นช้านะ ไงหลอดที่มันลดไหมเออ ไปดีกว่า คือเมื่อก่อนมันสามารถอยู่บนบกได้แบบว่า infinite เลยที่มันยังมีแค่ ไอโมโซซอรัสตัวนั้นกับตัวเล็กกับเนสซี่แล้วก็ไอปลา ยักษ์นั่นอะ เออ มีอยู่แค่นั้นอะ แล้วมันก็สามารถขึ้นบนบกได้ยกเว้นแค่ปลายักษ์นะ เพราะอัปเดตนี้ดีไหมก็ดีนะ แต่ว่า พวกเราแม่ง เต็มทะเลเลยว่ะแม่ง ไปดีกว่า เราไปสำรวจทะเลตรงอื่นมั่งหรือให้ตรงนี้มันน่าเบื่อ มันจะไม่มีสัตว์ทะเลตัวอื่นนอกจากพวกเราใช่ไหมดูจากสภาพไม่น่าจะรู้แล้ว เออ ดูดิ บานอยู่เลย เออแม่งบานกันชิบหายเลย ไหนลองสำรวจกันว่าแถวนี้มีพวกมีคนอยู่แถวนี้ไหม เอามันดีเพื่อน เอามัน เอามันหมั่นไส้ตัวนี้ไม่นานแล้ว กำมัน ฆ่ามัน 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 ฆ่ามันอยู่นี่ จะตายหาแล้วไป หายเฉยไม่ดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนดีกว่า คนเร็ว คนทรยศ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวไดโนเสาร์ตัวใหม่ในแบบ Dino World ทางพมภาพ อาราซากูเป็นอย่างนั้นไหมน่ะช่างมันเถอะ ก็ถามว่าถ้าให้ผม ตอบนะ ถ้าถามว่าตัวมันสวยไหมผมว่ามันสวยนะ มันดูเท่ดีอ่ะ มันดูเท่กว่าไอ้ ไทโอซอยอีกอะเออ แต่ไทโอซอยยังไม่มีนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่มันสวยมากเลยเออ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ